สวัสดีครับทีเด็ดบอลซีวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับระหว่างน้องใหม่ทีมลีกอังกฤษครับอิปสวิช ทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับ มาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมกันก่อนครับสถิติการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับอิปสวิช ทาวน์ครับสามครั้งหลังสุดครับเป็นฝั่งของทีมลิเวอร์พูลครับเอาชนะอิปสวิช ทาวน์ไปสองครั้งครับเสมอกันไปหนึ่งครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับเมื่อวันที่ห้าเดือนธันวาคมครับปีสองพันสองครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับอิปสวิช ทาวน์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตลาดเบียดราคาให้กับลิเวอร์พูลสามครั้งครับชนะไปสองครั้งก็แพ้ไปเพียงหนึ่งครั้งด้วยกันครับ มาดูผลงานฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับอิปสวิช ทาวน์ครับผลงาน ยี่สิบ เกมหลังสุดครับอิปสวิช ทาวน์ครับชนะไป สิบสอง ครั้งครับเสมอไป หก ครั้งครับแพ้ไป สอง ครั้งครับ ตลาดเปิดราคาให้กับอิปสวิช ทาวน์สิบเก้า ครั้งด้วยกันครับโดยที่ชนะไป แปด ครั้งครับคิดเป็น สี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับเสมอไป สาม ครั้งครับคิดเป็น สิบห้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแพ้ไป แปด ครั้งครับคิดเป็น สี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบสาม ครั้งนะครับสกอร์เอศูนย์ครับและ เจ็ด ครั้งครับสกอร์ออฟตามครับเดี๋ยวกลับไปดูผลงานในบ้านของอิปสวิช ทาวน์ห้าเกมหลังสุดของอิปสวิช ทาวน์ในบ้านครับชนะไป สาม ครั้งครับเสมอไป หนึ่ง ครั้งครับแพ้ไป หนึ่ง ครั้งครับล่าสุดครับเมื่อวันที่ สิบ เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับอิปสวิช ทาวน์ครับเอาชนะนิสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตลาดให้ราคาห้าเกมหลังสุด กับอิปสวิช ทาวน์ครับชนะไปเพียงหนึ่งครั้งครับเสมอหนึ่งครั้งแพ้ไปถึงสามครั้งด้วยกันครับ มาดูสถิติการได้ประตูเกมในบ้านของอิปสวิช ทาวน์ครับที่มีเกณฑ์จะชนะสองลูกขึ้นไปครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ครับชนะหนึ่งลูกอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ครับเสมออยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ครับแพ้หนึ่งลูกอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแพ้สองลูกของอิปสวิช ทาวน์อยู่ที่ สิบสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่อกันที่อัตราการต่อรองในเกณฑ์ที่จะชนะในบ้านในรอบที่ผ่านมาของอิปสวิช ทาวน์ครับอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเสมออยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ครับและแพ้ของอิปสวิช ทาวน์อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูผลงานฝั่งของทีมเยือนกันครับลิเวอร์พูลครับ ยี่สิบ เกมหลังสุดของลิเวอร์พูลครับชนะไป สิบ ครั้งครับเสมอไป หก ครั้งแพ้ไป สี่ ครั้งครับตลาดให้ราคากับลิเวอร์พูล ยี่สิบ ครั้งครับชนะไปเพียง เจ็ด ครั้งครับคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเสมอไป สอง ครั้งครับคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแพ้ไปถึง สิบเอ็ด ครั้งครับคิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบสอง ครั้งครับสกอร์สูงครับแปดครั้งครับสกอร์ต่ำไปดูผลงานทีมเยือนของลิเวอร์พูลห้าเกมหลังสุดกันครับห้าเกมหลังสุดของลิเวอร์พูลในฐานะของทีมเยือนนะครับชนะไปเพียงหนึ่งครั้งครับเสมอไปสองครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งด้วยกันครับ ล่าสุดครับเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลเสมอกับแอสตันวิลล่าไปสามประตูต่อสามครับตลาดให้ราคาห้าเกมหลังสุดกับลิเวอร์พูลครับชนะไปเพียงหนึ่งครั้งครับแพ้ไปถึงสี่ครั้งด้วยกันครับ มาดูสถิติการได้ประตูเกมเยือนของลิเวอร์พูลกันครับที่มีเกณฑ์จะชนะสองลูกครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับชนะหนึ่งลูกของลิเวอร์พูลครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเสมออยู่ที่ ยี่สิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแพ้หนึ่งลูกของลิเวอร์พูลอยู่ที่ สิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแพ้สองลูกของลิเวอร์พูลครับอยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาต่อกันที่อัตราการต่อรองที่มีเกณฑ์จะชนะในฐานะของทีมเยือนของลิเวอร์พูลครับอยู่ที่ สี่สิบสามจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ครับเสมออยู่ที่ สามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับและแพ้ของลิเวอร์พูลในฐานะของทีมเยือนนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่จะลงสนามฝั่งของเจ้าบ้านกันก่อนครับ อิปสวิช ทาวน์ครับผู้รักษาประตูจะเป็นอาริสเนตมูริสครับรีฟเดวิสเจคอบริสลุควูดแดง เบนจอสันครับแจ็คเทเลอร์แซมเมอร์ซี่นะครับโอมารีฮัสติสันครับคอนเนอร์ซิกเบนเวสเบลมเลียมจิลักส่วนริเวอร์พูลครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามครับผู้รักษาประตูจะเป็นอาริสันบิเกอร์ครับ โรเบิร์ตสันครับฟานได โคนาเต้อเล็กซานเดอร์อาร์โน แมตต์อาริสเตอร์ไรอันกาเวนเดอร์ส โรยดิอาสโซกสรายโมเมดซาลาและดาวิสโนเลส มาสรุปอัตราการชนะของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับเจ้าบ้านครับอีปสวิช ทาวน์ครับมีอัตราการชนะสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราการเสมอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราการแพ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับฝั่งทีมเยือนครับลิเวอร์พูลครับมีอัตราการชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราการเสมอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอัตราการแพ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอล ZEED วันนี้ครับขอยกให้กับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตครับซึ่งผลงานห้าเกมหลังสุดครับเอาชนะถึงสี่เกมครับยิงไปได้ถึงสิบประตูครับเกมนี้จะสร้างความมั่นใจให้กับลิเวอร์พูลอีกครั้งครับโดยการบุกไปชนะทีมน้องใหม่อย่างอิปสวิช ทาวน์ได้อย่างแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ